พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในวัดพระเชตวัน ทรงปรารภตรัสถึงเรื่องนางกุมาริกา ผู้กินไข่ไก่คนหนึ่ง เรื่องราวจากอรรถกถาธรรมบทที่แม้จะเริ่มจากไข่ไก่เพียงฟองเดียว แต่กลับกลายเป็นเวรกรรมที่ยาวนานถึง 500 ชาติ เรื่องเริ่มขึ้นที่หมู่บ้านปันธุระไม่ไกลจากเมืองสาวัตถี มีชาวประมงคนหนึ่งไปพบไข่เต่าริมแม่น้ำอจิรวดี จึงเก็บมาทำอาหาร เขาแบ่งไข่เต่าฟองหนึ่งให้นางกุมาริกาในบ้านได้กิน หลังจากได้ลิ้มรสนางก็ชอบมาก ถึงขั้นติดใจไม่อยากกินอย่างอื่น ต่อมามารดาของนางกุมาริกาให้ไข่ไก่ฟองหนึ่ง นางกินแล้วก็ยิ่งติดใจในรสชาติเข้าไปใหญ่ คราวนี้นางเริ่มได้หยิบเอาไข่ไก่มากินเองเรื่อยๆ แม่ไก่เห็นนางกุมาริกามาขโมยไข่ของตน ก็ก่อความโกรธและอาฆาตแค้นในใจ ตั้งจิตอธิษฐานว่า เมื่อเราตายจากชาตินี้ ขอให้ได้เกิดเป็นนางยักษินี จะได้กินลูกของเจ้านางกุมาริกาให้สมแค้น และแล้วเมื่อแม่ไก่ตายไป ได้เกิดเป็นนางแมวในบ้านนั้นจริงๆ แต่เวรกรรมก็ยังไม่จบ นางกุมาริกาตายไป เกิดเป็นแม่ไก่ในบ้านเดียวกัน เมื่อแม่ไก่ฟักไข่ นางแมวก็มากินไข่เสียหมด ไม่ใช่ครั้งเดียว แต่ถึง3 ครั้ง แม่ไก่จึงโกรธยิ่งกว่าเดิม ตั้งจิตว่า ชาติหน้าขอให้ได้เกิดเป็นเสือเหลือง จะได้กินเจ้ากับลูกๆของเจ้าให้สิ้น แล้วก็เป็นไปตามนั้น แม่ไก่ตายไปเกิดเป็นเสือเหลือง ส่วนนางแมวตายไปเกิดเป็นเนื้อ และในวันที่เนื้อคลอดลูก เสือเหลืองก็มากินทั้งแม่ทั้งลูก เวรกรรมนี้ดำเนินต่อเนื่องยืดเยื้อไปถึง500 ชาติ สัตว์สองตัวนี้ไล่ทำร้ายกันไม่หยุด จนในชาติสุดท้าย ฝ่ายหนึ่งเกิดเป็นยักษินี อีกฝ่ายหนึ่งเป็นกุลธิดาในเมืองสาวัตถี พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่า ผู้ใดปรารถนาสุขเพื่อตน แต่ก่อทุกข์แก่ผู้อื่น ผู้นั้นย่อมไม่พ้นจากเวร เพราะยังติดข้องอยู่ในบ่วงของเวรกรรม และทรงย้ำว่า เวรทั้งหลายไม่สามารถระงับได้ด้วยการจองเวร แต่จะดับได้ด้วยการไม่จองเวรเท่านั้น การจองเวรไม่ต่างจากการเติมเชื้อไฟ ยิ่งตอบโต้ก็ยิ่งสืบต่อ ความพยาบาทผูกมัดจิตใจเราไว้ให้เวียนวนในความทุกข์ หากต้องการให้เวรกรรมสิ้นสุด ต้องปล่อยวางและไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ